GT3 RS นะครับ Lotus นะครับ BMW MI5 เฮ้ย นี่มี 2 คันเลยเหรอ ส่วนใหญ่จริงๆ มาแนวนี้กันเกินครึ่งนะ ครับแฮ่สวัสดีครับทุกคน เอียงเลยเอียงเลยเอียงเลย วิ่งหลายรอบ วิ่งหลาย take นะอันเนี้ย เดี๋ยววันนี้เรามีทีเด็ดที่บอกว่าแบบแบบ อย่างนี้เลย คือเป็นรถที่ทุกคนแบบรอคอยนะฮะว่าแบบเมื่อไหร่ของพี่กูดดี้เนี่ยคือจะมาสักที ผมต้องบอกเลยฮะว่าก็ยังไม่มาอยู่ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่ของผมฮะของลูกค้าเข้ามาติดฟิล์มใสกันรอยนะครับทำเป็นไง GT3 RS นะครับ เป็นรถที่โอ้โห ต้องบอกว่าศักราชนี้นะวันนี้ เป็นรถที่คนพูดถึงเยอะที่สุดนะครับ เยอะที่สุดพาดูข้างในก่อนไหม โหตื่นเต้นเลยอ่ะ นี่จริงๆคุณดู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 ใหม่กิ๊บกิ๊บใหม่กิ๊บกิ๊บขออนุญาตเป็นบุญก้นหน่อย นะ นั่งก่อนเลย อึ๊บ โอ้โห โอ้โห คันนี้นะฮะคราวที่แล้วที่เราไปรีวิวที่อย่าเรียกว่ารีวิวเลยเรียกว่า preview ดีกว่าที่ AS นะครับยังไม่มี Weissach Package นะแต่คันนี้ Weissach Package แล้วนะครับ คือ Weissach Package เนี่ยเลื่อนเบาะได้แค่นี้เหรอ ติดอะไรเนี่ยเอ้ยแต่อันนี้เป็น Weissach Package แบบไม่มี roll bar น่าแปลกใจนะฮะ เป็นแบบไม่มี roll bar นะครับก็ เฮ้ย option ก็ถือว่าแปลกเหมือนกันนะไม่มี roll bar นะฮะแต่ว่าได้ข้างในเป็นคาร์บอนนะหัวเบาะนะครับเป็น Weissach แต่ไม่เอา roll bar นะฮะแจ๋วเว้ยนะครับด้านจากมาดูนี้เป็นคาร์บอนนะครับ สวยมากสวยมากสวยมากอันนี้รถ24กิโลคือใหม่แบบ ใหม่จริงๆนะ ขอฟังเสียงหน่อยว่าต่างกับ GT3 ธรรมดาไหม ต้องบอกเลยว่า ไม่ต่าง <laughs> ไม่ต่างไม่ต่างนะครับไม่ต่างไม่ต่างนะภายในตรงนี้คือหลับตาตื่นมาก็คือไม่เหมือนกัน นะเพราะว่าอะไรนี่ปุ่มตรงนี้คือที่สำคัญที่สุดที่คราวที่แล้วเราไม่ได้เล่นมานะครับ ประตูยังเปิดอยู่เนาะแต่ว่านี่เรามาเริ่ม กดตรงนี้นะฮะ PASM นะ อันไหนคือ DRS อะอยากกด DRS อะ Function not available in track mode only อ่ะปรับโหมดก่อน ปรับโหมดไปที่ track นี่ DRS not ready นะฮะ DRS not ready ทำยังไงถึงจะ ready วะ นี่อันนี้คือปรับช่วงล่าง อ๋อไม่ใช่ปรับเฟืองท้ายนะครับ เดิมมันมา0-4นะครับ โอ้โหไหนคันนี้ อันนี้คืออ๋อโหเป็นไงเป็นไงเป็นไง0-4นะกลับไปที่เดิมดีกว่าเดี๋ยวงงอันนี้ traction control นะฮะนี่มาอยู่จอนี้แล้วจอนี้ traction control dynamic on ETC on โอ้โหแบบปรับโอ้นี่ปรับได้หลายระดับ traction แบบระดับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ เอาเป็น on ธรรมดาไว้ก่อนนะแล้วก็ ETC off ESC นะครับ Electronic Stabilizer Control นะฮะ มีแบบ Dynamic กับแบบon เลยนะฮะ แล้วก็ PSM อันนี้คือโช้คนะ Rebound Damping นะครับ Compression นะ มาศูนย์หมดเลยนะ อันนี้คือไม่ต้องมาจอดรถเพื่อปรับแบบเลเวลอันนี้อีกแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอด อยากเล่น DRS อ่ะ DRS ทำไงอ่ะ สงสัยอาจจะต้องวิ่งก่อน แต่ปุ่ม DRS เจอแล้วอยู่นี้ เจอปุ่ม DRS ละนะครับ คันนี้แน่นอนว่าไม่ได้เอาออกไปซิ่งให้ทุกคนดูแน่นอน เพราะว่าเป็นรถลูกค้านะครับ ต้องบอกเลยว่า เอ้ย rev ให้ฟังทีนึงเลยนะ มันมี soft limiter อยู่แล้วเบิ้ลให้ฟังรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งมี Sport Exhaust ไหม เข้าไปที่รถ เออ มี Sport Exhaust นี่เบิ้ลหน่อย เฮ้ย เสียงเหมือนดังกว่า GT3 นะ ดังกว่าปะดังกว่า GT3 เดิมนิดนึงเนาะ เออ โอ้เฮ้ย Aerodynamic นี่ไงปรับได้ อันนี้ไง นี่ไงเห็นไหมเออเออเอ๊เป็นไง เป็นไง งืนงานไหมงืนงานไหมเออ เออ เอาเว้ย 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 Dynamic Downforce พอดีกว่า เดี๋ยวพัง <laughs> ไม่ใช่รถเรา นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่า โห ออปชั่นแบบ Weissach นะครับ ก็คือฝากระโปรงเป็นคาร์บอนนะ แล้วก็ได้ปีกหลังตรงนี้เป็นคาร์บอน combination สีคันนี้ต้องเรียกว่า The Panda ขาวดำขาวดำนะ ก็เหมาะสมนะครับ ลายคาร์บอน Porsche นี่เขาทำสวยเสมอจริงๆ มาดู Aerodynamic หลักๆ นะฮะ คุณดูนะ ถ้าไม่มีชิ้นนี้ขึ้นมานะ ก็คือยางนี่คือเกินกันชนออกมาเลยนะ เห็นป่ะ ที่มันเว้าเข้าไปตรงเนี้ย เห็นไหมนี่คือเกินกันชนออกมาเลยนะ เอาตรงนี้ออกมารับนะ เอาแบบเหมือนเป็นเบรกออกมารับอย่างนี้นะ สวยมาก แล้วก็คันนี้เป็นเบรกคาร์บอนเซรามิกด้วย แต่ว่าคันนี้เป็นล้อแมกนีเซียมนะ แต่ว่าเป็นสีดำนะครับ ก็ถือว่าเป็นออปชันที่แปลกตาพอสมควร อันนี้เนี่ยบางคันเป็นสีแดง อย่างที่วันนั้นเราไปดูตัวลิกิปล็อกเนี่ย แต่อันนี้เป็นสีดำ อันนี้น่าจะเป็นไฟเบรกเนาะท่อก็เป็น Sport Exhaust นะครับ มีสีเป็นดำๆนะ แล้วก็โหตัวจริงพอได้มาดูในไฟของ Full Function แล้วมันสวยเนาะ สวยจริงๆ แต่ว่าทำไมถึงไม่มี roll bar เออ แปลกนะฮะ อาจจะต้องการไว้ใส่ของหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้กดตัว Weissach ปุ๊บเนี่ยจริงๆ น่าจะ auto นะฮะ มี roll bar มาให้นะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีนะเออ ก็แปลกดีนะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นไซส์ของเทอร์โบ มันก็จะกว้างกว่า GT3 ธรรมดาเยอะมาก พูดง่ายๆว่า GT3 ธรรมดาก็คือเนี่ยจบแค่นี้แหละใช่ไหมจบแค่นี้ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เลย เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ โหดมากโหดสุดๆเลยอ่ะอันเนี้ยต้องบอกว่าคันนี้เข้ามาทำการแรปใสนะครับกับเรานะก็ คือคาร์บอนนี่ต้องรักษาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงนะครับรถสีขาวเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องเลือกใช้ฟิล์มที่ต้องคุณภาพแบบสุดๆเลยนะเพราะว่าสีขาวเนี่ยครับรู้ๆกันว่าถ้าติดฟิล์มใสเข้าไปนานไปมันจะมีอาการความเหลืองนิดนึงนะฮะอันนี้เราเลือกใช้แบบพรีเมียมนะพรีเมียมที่สุดนะเพื่อที่จะได้คงความขาวของมันไว้นานๆนะครับคันนี้น่าจะเป็นสีที่ชื่อว่า Carrera White นะฮะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับเพราะว่าตัวสีคือไม่มี metallic อะไรนะครับเป็นสีเดียวกับ GT3 คันเดิมของผมนั่นแหละนะ992นะครับ อยากให้เปิดดูอันนี้จังเลย อยากเปิดดูอันนี้จัง เปิดดูได้ไหมเฮ้ยคุณมามองเข้าไปตรงนี้ดิ เห็นหม้อน้ำอย่างโหด วันนั้นเราไม่เห็นนะ ป่ะต้องโฟกัสเข้าไปข้างในอะเห็นไหม โหดมากเลยนะ คือต้องบอกว่าอะไรรู้ป่ะLamborghini Huracan STO Super Trofeo Omologato นะครับยังมีที่ให้เก็บหมวกกันน็อกแต่อันนี้คือไม่มีที่ให้เก็บอะไรเลยไม่มีเลยคือแบบไม่มีเลยจริงๆนะครับแนวดี นะถือว่าแนวดีนี่ขนาดคาร์บอนข้างในยังสวยขนาดนี้ นะดูลายคาร์บอนข้างในตัดแบบโอ้โหตรงแบบตรงแนวเลยนะ โอ้โหแบบรถแม่งล้ำมากเลยว่ะ ล้ำจริงๆ แบบ ไม่มีที่ให้รถธรรมดาธรรมดายืนในสังคมเลยต้องบอกเลย สุดยอดนะครับสวยจริงๆสวยจริงๆนะสิ่งที่ผมไม่อยากให้เป็นคาร์บอนที่สุดนะคือชิ้นนี้รู้ป่ะ คือถ้าชิ้นนี้เป็นคาร์บอนนะผมว่าเขาทำอะไรรู้ป่ะเก็บไว้ออกตอนจุด2เชื่อดิ 992.2 ชิ้นเนี้ยจะกลายเป็นคาร์บอนครับ นะคือเขาทำได้เลยแต่เขายังไม่ทำนะเขาก็เก็บไว้ออกจุด2เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตัวจุด2ไม่มีอะไรพิเศษใช่ไหมก็น่าจะตรงต้องรอไปก่อนอาจ จะมีชิ้นนี้ชิ้นนี้นะ นี่ตัวคุณมาดูตรงนี้ตรงนี้นี่มีไฟเลี้ยวด้วยนะเว้ย เดี๋ยวผมเปิดให้คุณดูนี่ตรงนี้นะเป็น LED ครับหลายคนไม่รู้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฟี้ยวไหม เป็นไฟเลี้ยว สุดยอด ผมก็ดูรีวิวฝรั่งมาเหมือนกัน โหแต่เป็นรถที่แบบโป่งมันกว้างมากแล้วก็ต่อชายสเกิร์ตออกมาเยอะมากนะคุณมาดูตรงนี้ดิก้าวแทบไม่พ้นอ่ะคือก้าวไปนี้ข้อเท้าคือโดนเลยนะตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็ค่อนข้างคมเหมือนกันนะใจต้องรักอ่ะ นะแล้ววันนี้บอกเลยว่า30กว่าล้านนะครับใครอยากขับ GT3 RS นะ30กว่านะครับไม่ใช่รถธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปนะฮะขอให้991ไม่ใช่รถธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปขอให้991ราคาขึ้นมาอีกเรื่องผมว่าใกล้ขึ้นแล้วแหละเพราะว่า โหรุ่นต่อรุ่นกันปกติมันไม่เคยห่างกันเป็นเท่าตัวขนาดนี้เนาะเดี๋ยว991นี่ราคาแล้วต้องวิ่งแล้วต้องเริ่มวิ่งแล้วนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับมาดูช่องบริการที่3กันวันนี้นะฮะเป็นไงคลาสสิกนี่993นะครับถามว่าทำไหม คลาสสิก air cool ทำไหม ก็ตอนนี้ ก็ทำแล้วล่ะ เสร็จหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ ทำรับทำหมดนะครับ คันนี้อ่ะคือต้องบอกว่าเป็นสายซิ่งหน่อยๆนะครับ ก็คือเอาโช้ค Öhlins มานะฮะ Öhlins แต่อันนี้เป็นโช้คเดิมแล้วโช้ค Öhlins ใส่ไปแล้วนะอ่ะมาดูโช้ค Öhlins ใส่ไปแล้วด้านนู้นไหมด้านนู้นมีไฟนี่โช้ค Öhlins นะฮะใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับอ๋อยังไม่เรียบร้อยเกือบแล้วนะฮะอาจจะมีขาดท็อปมงท็อปเมาส์อะไรนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ค่อยๆทำค่อยๆทำนะครับ993เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นรถ Large Air Cool นะตัวสุดท้ายก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น generation ของ 996 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีเจาะรูด้วยออปชันนะครับ อันนี้คือเป็นออปชันนะ สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ว่ามีมาทุกคันนะฮะ เป็นออปชันนะ เรามาดูกันไหมว่ามันไปไหน ไม่ได้ไปไหนเลย เอ๊ะ อันนี้มัน standard หรือเปล่า เพราะว่ามันมองเห็นมือผมเลยเนี่ย มาจากนี่เลย จริงๆอ่ะมันอาจจะต้องไปหาอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่พูดตรงๆนะ คือผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่เคยมาลือคือเห็นอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เคยเห็นที่ว่าเข้าไปข้างในแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เข้าใจว่าจะมีนะครับในรุ่นเทอร์โบที่เป็นต้องเป็นเทอร์โบ S หรือว่าต้องกดออปชันด้วยนะ เพราะเทอร์โบก็ไม่ได้มีทุกคันนะครับ 993 เทอร์โบนี่ตอนนี้ราคานี่โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปอย่างนี้แล้ว ไปไม่หยุดละนะครับ การที่เขามาใส่โช้ค Öhlins เนี่ยก็ถือได้ว่ามีการเตรียมการในการขับขี่ที่เข้มข้นแน่นอนนะครับ เราก็เลยแบบจัดให้อย่างดี แถมเดี๋ยวมี corner weight ต่อด้วยนะ corner weight ก็ยังทำกันอยู่เรื่อยๆนะครับยังทำกันอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่างานเราก็เกี่ยวเรื่องแบบมอเตอร์สปอร์ตนี่ก็ขยับกันขึ้นมาประมาณนึงเลยนะ ขยับขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกนะ ฝั่งฟิล์มบ้างดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้คือทีเด็ดแบบไม่รู้จะเด็ดยังไง เด็ดแบบเด็ดมาก เอ้า Electra นะฮะ Electra นะก็คือ Lotus นะ Lotus นะครับโอ้โหล้อแม่งใหญ่มากเลยว่ะ เดิมนี่เท่าไหร่วะเนี่ย23ครับ23 275 35 23อย่างนี้ล้อเดิมมา23มีคาร์บอนด้วยนะ แต่เป็นน่าจะเป็นมา add-on นะ ไม่น่าจะใช่เป็นคาร์บอนเออใช่ใช่มาเป็นแผ่นแปะนะครับ คือเรามี Electra 2คันเลยนะ ที่จะเข้ามาทำนะครับ อันนี้ก็คือเต็มระบบนะกรองแสงนะครับ แล้วก็ใส่กันรอยนะครับ คันนี้น่าจะเป็น Electra R ป่ะ Electra R ป่ะ ขอดูก่อน ไม่รู้ว่ารุ่นไหน แต่มันดูออปชั่นท่วมท้นมากเลยอะอุ้ยอันนี้ตัวท็อปแล้ว ไม่มีกระจกข้าง ไม่มีกระจกข้างตัวนี้ สุด สุดแล้วสุดยอด สุดยอด พูดจริงนะ คนอื่นเขาไปขับกันหมดแล้ว มีผมนี่แหละยังไม่เคยขับ สีเหลืองนะครับ จริงๆผม บอกเลยว่าจองไปคนแรกๆเลยนะ ให้ทายว่าทำไมไม่ได้ซื้อ
เมียไม่ให้
<laughs> เฮ้ย พูดกันได้ไง บ้า ผมไม่มีตังค์เฉยๆ <laughs> จองไปตื่นเต้นไง พอจะเอาจริงไม่มีตังค์ ก็ยกเลิกไป <laughs> แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าโอ้โหเขาขายดีมาก นี่ขายดีมากเลยนะ ต้องบอกเลยว่าได้ใช้รถแบบราคาเดียวกับ ต่างประเทศอ่ะมันคุ้มค่า เพราะอย่างนี้จริงๆต้องแบบเป็น10 10 ล้านนะ สมัยก่อนถ้าไม่ใช่ไฟฟ้านะครับโห มันสวยมากแล้วมันก็คันใหญ่นะ ผมว่าจริงๆแล้วมัน คันเล็กกว่าอูรุส นิดเดียว นะครับ นิดเดียวจริงๆ เพราะว่าเนี่ยดูจากระยะนะ คือเราก็เคยทำงานกับอูรุสเนาะ ผมรู้สึกว่ามันเล็กกว่านิดเดียวเนี่ยขอลองขึ้นไปนั่งหน่อย จริงๆงานนี้เราก็ออกไปแล้วนะแม่นิดนึง ว่าโอ้โหแต่พวงมาลัยเขาไอ้นี่ข้างบนเขาสูงมากเลยเนาะ ตลกจัง โอ้โห feeling แม่งดีมากเลยว่ะ feeling ดีมากเลยอะ ผมแม่งเสียดายว่ะ เสียดายไม่ได้ซื้อ
ยังทันเนอะพี่
ไม่มันทันตลอดเหรอครับ ต้องบอกว่ามีตังค์หรือเปล่า คือตอนนี้ไม่มีตังค์ครับ ท่านผู้ชม ถ้าอยากเห็น Electra ของพี่กูดี้พี่กูดี้จะเปลี่ยนล้อให้ด้วย ช่วยสนับสนุนหน่อย ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้ ผมได้รออะไรอยู่ไหมให้คุณทาย รออะไรอยู่ไหมคุณทาย
รถเหรอพี่
ไม่ผมรอเงิน10,000จากนายกอยู่ตอนนี้ไม่จบไปดีโหนี้ของเยอะจริง ได้เห็นกันตึบตับจริง นะฮะก็คือ Audi TTRS คันนี้นะส่งตรงมาจากหาดใหญ่นะครับแต่ป้ายทะเบียนเขาสงขลานะ ตกลงแถวไหนหาดใหญ่รถมาจากหาดใหญ่ป้ายทะเบียนสงขลานะครับ คันนี้ไม่มีเต็มกว่านี้ละใส่อินเตอร์ ใส่ catless downpipe นะ มีกรอง APR นะครับ แล้วก็ อินเตอร์แต่เดี๋ยวรอจูนนะรอจูนกับเรานะครับต้องบอกเลยว่าเขาเอาสุดอย่างเดียวคันนี้ บอกเลยว่าไม่รอไม่รอช้านะครับชุดแต่งนี่ทำไมมันเท่ขนาดนี้วะนี่มันของโรงงานเหรอหรือว่า ไม่รู้เลยอ่ะ อุ้ยแต่ชุดแต่งสวยมากเลยนะ นี่แบบ swan neck เลยนะ TTRS นี่ เดี๋ <laughs> ยวนี้มันเท่ขนาดนี้เลยเหรอวะเท่มากเลยอ่ะ ครับผมบอกเลยว่าอันนี้คือ ยิ่งกว่าถนนย่นเขาเรียกถนนบี้เลยคือแบบ โคตรแรงเลย อันนี้คือแดก Porsche มาแบบไม่รู้นักต่อนักแล้วนะตอนนี้นะครับเป็นรถที่แบบคือฮาแบบสุดๆเลยนะครับด้วยระบบเกียร์ด้วยแหละเกียร์เขาแบบโหแบบโหดกระโชดกระชากมากนะฮะก็ อัปเดตนะของเราคร่าวๆตอนนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับนี่เลยเรามาดูนี่ดีกว่ารถแต่ง
โอ้โหลาย
<laughs> รถแต่งโห นี่เขาเรียกว่าแต่งสไตล์ police <laughs> ไม่ใช่สายตรวจดีนะครับต้องบอกว่าแถวนี้ก็ ต้องเรียกว่าสงบอะสงบดูแลสงบเรียบร้อยนะฮะขอบคุณนะครับพี่น้องตรประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็เห็นทะเลาะกันวุ่นวายไก่กองไปหมดเลยก็ทะเลาะกันไปอย่ามาทะเลาะกับผมเฮ้ยรถใหม่ แจ๋วๆเลยต้องขอพามาดูนะครับ อันนี้คือ BMW MI5 ต้องบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดโอ้ยมึงดูข้างในดิไปเปิดประตูนู้นเปิดประตูนู้นเปิดประตูนู้น i5 ครับ สุดยอด สุดยอดคุณดูไฟสิ เฟี้ยวมาก โอ้เป็น M60 i5 นะครับ สี Frozen เลยนะ สี Frozen ก็คือสีด้านนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า สีด้านแบบนี้นะ คุณไปล้างที่อื่นมั่วซั่วไม่ได้ ถ้าล้างที่อื่นมั่วซั่วเนี่ย เดี๋ยวเขาใช้น้ำยาลงที่มีแว็กขึ้นมารถคุณเงาขึ้นมาทันทีเลยนะครับ จริง จริงๆนี่เรื่องจริง สีผิวที่เป็นแบบ matte finish เนี่ยนะครับ น้ำยานะ ต้องเป็นน้ำยาที่ไม่มีแว็กซ์แล้วก็ไม่มีสารเคลือบเงาอยู่ ไม่งั้นเดี๋ยวรถมันจะเงาขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเงาขึ้นเรื่อยๆปุ๊บทำให้มันกลับมาด้านไม่ได้แล้วนะ คือพื้นผิวลักษณะของความเงาความด้านเนี่ยผมพูดง่ายๆคือมันมีแลกเกอร์เหมือนกัน คุณลองนึกภาพว่าแลกเกอร์เนี่ยเรียบเป็นกระจกอย่างนี้เลย ก็จะเงาถูกไหมแต่อย่างเงี้ยคือแลกเกอร์มันมีความแบบอย่างงี้เขาเรียกว่ามันขรุขระนิดหน่อยนะในโมเลกุลที่ละเอียดมาก จริง ๆ แล้วเนี่ยมันสะท้อนแสงแล้วมันไม่เงาวาบขึ้นมานะครับ แต่ว่าเวลาคุณลงน้ำยาที่มีแว็กไปเนี่ยมันจะไปเติมผิวตรงนี้ให้มันเต็มเหมือนรองพื้นอะใช่ไหมเหมือนที่กูแต่งหน้าทุกวันอย่างเงี้ย ไม่เบรกเลย เหมือนอะไรไม่ได้แต่งหน้า <laughs> เหมือนนี้เหมือนแบบว่าคนแบบหน้ามีผิวไม่เรียบแล้วก็ลงรองพื้นอย่างเงี้ยมันก็จะเงาขึ้นมา ฉะนั้นต้องดูแลรักษาอย่างดีนะครับ เฮ้ย นี่มี2คันเลยเหรอ นี่คืออะไรสีเดียวกันเลยป่ะเนี่ย สีเดียวกันเหรอ ไม่ใช่เนี่ยคนละสีอันนี้มันออกเขียวๆหน่อยไหมอันนี้ออกเทาๆหน่อยนะฮะ คือนี้คือไงรวยนะก็เลยซื้อ2คันวันคู่วันคี่ไม่น่าใช่แล้วทำไมมี2คันอ่ะไหนคันนี้เหมือนกันไหมผมต้องบอกเลยว่าอ๋อขอบคุณครับเจ้าของรถเขาอยู่นี่เขาอาจจะรีบไปแล้วก็ได้ คือบอกมึงถ่ายอะไรกันตั้งนานนี่คือทำไมถึงมี2คันครับอ๋อพี่น้องงานพี่น้องงานอ๋อโอ้โหดีเขาคุณพ่อยังรับลูกบุญธรรมอยู่สักคน <laughs> โหดีจังเลยอ่ะ เฟี้ยวมากเลยอ่ะคืนนี้นะต้องบอกเลยนะครับว่ารถเหมือนกันอย่างนี้ลำบากนะอย่างแรกคุณต้องเปลี่ยนล้อกันเลยให้มันไม่เหมือนกัน ควรมากนะควรมาก i5 โอ้โห นี่ออฟเซ็ตแบบอมอย่างนี้นะเปลี่ยนล้อเนี่ยล้อเดิมมันเป็นล้อไซส์อะไรวะเนี่ย21ล้อเดิมเป็นไซส์21คันนี้ผมว่าต้องใส่มัน22กำลังดีนะขยับหน่อยแต่ว่าจริงใส่21ก็ได้นะ แล้วใช้ยางเดิม แล้วซีรีส์มันก็เตี้ยอยู่พอสมควรแล้วดึงออกมาหน่อยแต่ล้อเดิมเขาก็สวยมากนะครับต้องบอกเลยว่ารถอันนี้นะคือผมชอบมากคือผมรู้แล้วต้องลงมาถ่ายเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะจริงๆผมไปเห็นไอ้นี่ที่อเมริกาเว้ยรอบตั้งแต่เดือนนู่นเลยกันยา ผมเห็นอยู่บนถนนแล้วผมแบบเฮ้ยงงเลยแม่งคือรถอะไรวะจุดที่มันเฟี้ยวคือจุดไฟท้ายครับไฟท้ายแม่งเฟี้ยวมาก คันนี้มีคาร์บอนนะ คันนี้มีคาร์บอนสวยเลยนะครับ นี่คันนี้ เดี๋ยวก่อนนะนี่เขาออกรถที่เดียวกันเลยนะ Millennium Auto นะฮะข้างในไฟเหมือนกันไหม น่าจะเหมือนกันนะนี่เป็นไง สีคนละสี คันเมื่อกี้สีเขียว
เสียเงิน
คันนี้สีฟ้าสีน้ำเงินนะ เบาะสีเหมือนกันไหมเบาะสีเหมือนกันไหม อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเบาะแบบเบาะสีคอนยักเห็นไหมตัวเบาะสีคอนยักอันนี้เป็นเบาะดำดำเทา สวยคนละแบบ แต่สวยทั้งคู่นะฮะต้องบอกเลยว่าสวยทั้งคู่ โหสุดยอดมากเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมตรงนี้เงา
แรป
แรปด้านมาเหรอ เฮ้ยจริงด้วยโดนหลอกนี่ว่า แต่อันนี้น่าจะด้านจริงเฮ้ย
ในด้าน
อันนี้ด้านแรปด้านซ้ำอีกที กูงงไปหมดแล้วครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดฮะสวยจริงๆนะครับ i5 ไม่รู้คันเท่าไหร่ไม่รู้ รู้ไหมใครรู้ช่วยตอบหน่อยอันนี้Cayenne เราเพิ่งเสร็จเลย คุณดูชุดแต่งเป็นไง ดูคาร์บอนดูคาร์บอนเป็นไง งานคาร์บอน สวยไหม โหดู fitment ดูลายดูคุณดูหน้าเนี่ยแม่งหน้าแม่ง aggressive มากนะคุณมาดูอ้อมมาดูข้างหน้าเนี่ย นี่แบบโหลิ้นแม่งยื่นปากแม่งบานแบบ บางทีก็งงเหมือนกันนะ งงตัวเองว่าผมไม่แต่งรถสวยอย่างงี้วะ งงตัวเองเหมือนกันนะ
ที่แต่งเองเหรอ
อันนี้เขาให้เราเลือกไง ไอ้ลูกค้าเขาแบบพี่กูดี้จัดให้เลยส่วนใหญ่จริงๆมาแนวนี้กันเกินครึ่งนะดูโหคุณดูเลยผมเลือก side skirt เนี่ยนะแม่งลงร่องแบบ นะ มาดู diffuser เป็นไงท่ออาคามีท้ายหางเป็ดนิดนึง Goody K นี่เขาไม่ธรรมดาจริงๆว่ะผมบอกเลย แหมแต่งรถสวยนะครับ ล้อไม่ใช่ล้อ full function แอบเสียใจนิดหน่อย ไม่พูดเล่น นี่ล้อนี้ก็สวยนะครับสีถือว่าดีเลยนะแต่นี้เป็น2ชิ้นด้วยนะเดี๋ยวเขากำลังสั่งฝากระโปรงอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็น Cayenne Coupe ที่แม่งแต่งโหดมากนะแล้วก็มี tuning กับเราไปด้วยนะครับเดี๋ยวเหลือฝากระโปรงอีกชิ้นหนึ่งกำลังจะมานะเดี๋ยวรอดูกันนะครับอ่ะไปด้านในครับ ผมบอกเลยว่าที่นี่นะก็คือรถอะไรใหม่ๆออกมาเนี่ยมันต้องมาลง full function ก่อนแล้วนะ Electra ตอนนี้เรามีคันนี้คันที่3แล้วนะที่มาเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยจริงเหรอ โอ้โหนี่ R8 สตาร์ทลืมๆเลย ชอบจริงๆเวลาเดินผ่านมาแล้วรถแบบบึ้มบั้มบึ้มบึ้มบึ้ม นี่คันนี้นะฮะผมบอกเลยวันนั้นทักเข้าไปโลตัสมันต้องเขียวทองส่งล้อทำสีเรียบร้อยนะครับคันนี้สีแบบสวยมากเป็นจริงๆเป็นสีที่ผมตอนที่ผมจะซื้อ Electra ผมจะเลือกสีนี้แหละล้อเดิมมามันดูแบบจืดๆไปหน่อยนะก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยเปลี่ยนล้อเป็นสีทองตอนนี้ส่งล้อไปทำล้อก่อนผมบอกเลยว่ารถโลตัสนี่ไปยกซีซัวซีซัวไม่ได้นะช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับต้องเข้า jack mode ก่อนนะต้องขึ้นพอยให้ตรงจุดนะครับเจ้าของรถมีทักมาบอกเฮ้ยรบกวนดูให้โดนจุดที่มันเป็น สีดำนะนิดนึงนะครับต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงที่นี่รื้อ Carrera GT มาแล้วทั้งคันนะครับแล้วก็พังมาแล้วด้วย หยอกไม่เบรกเลยวันนี้ไม่ดูร้อนๆนะเราอะเราไม่รับมุกเลยอะเฮ้ยอะไรเนี่ยพรุ่งนี้มีงานโตฟุยะใช่ไหมปั๊มนะครับเดี๋ยว Full Function ก็ส่งเจ้านี่ไป Ferrari 240Z นะฮะเครื่อง RB34 นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปลั่นหน่อยแล้วก็โปรโมทอีกสักงานหนึ่งได้ไหมกัมบอคุณรู้จักเปล่าเดี๋ยวเขาจะมีจัดกัมบอแล้วนะที่เมืองไทยนะผ่านมาเมืองไทย
สักคำบอกป่ะ
จะ Gumball เงี้ยเหรอ ไม่ใช่ Gumball คืองานแรลลี่นะฮะ ที่แบบจัดที่จากต่างประเทศนะ แล้วแบบโหแม่งคึกคักมากผมบอกเลยอ่ะถามเลยที่นี่รถไฟฟ้าถ่ายน้ำมันเครื่อง เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ใครถามมาแม่ง